สิมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอันน่ะ เขาฮ้องว่า egg roll เนาะสองแบบแบบอันแบบมีซี้นกับแบบซีฟู้ดมื้อนี้มันมีเส้นร่อนซีฟู้ดนะแล้วก็กุ้งสับละเอียดแล้วก็เผือกเขาขูดละเอียดแล้วก็ขูดคือตำบักหุ่งหั้นนะแล้วก็ onion หรือหัวผักบัวใหญ่เห็ดหูหนูแช่แครอทสำหรับอันน่ะอันนี้มันสำหรับใส่หมูเด้อ อ่ามีซี้นหมูมุ่นเฮาเฮาบดเองเด้อ แล้วก็มีอันน่ะเผือก onion แครอทเส้นร่อนแล้วก็เห็ดหูหนูเฮาใส่น้ำคือกันหั้นแหละ คือกันสองแบบเนาะเฮาเฮ็ดคือกันเลย ใส่ปริมาณเท่ากันเลยแบบ แล้วแต่มักน้อยมักหลายเนาะซี้นหรือว่ากุ้งหยังก็อย่าเอาแต่เฮามักเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คืออันแผ่นแผ่น egg roll กานี่บ่ได้โฆษณาเด้ออันนี้นะแบบว่าถ้าเอามาห่อตัวนี้มันจะงาม
ข่หนึ่งหน่วย แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่อันน่ะซอสหอยสามบ่วง สามบ่วงตักกินเด้อ ใส่พริกไทยบ่วงหนึ่ง ใส่แป้งนัว บวงน้อยหนึ่ง เราบ่ใส่หลายเพราะว่าน้ำมันหอยมันก็นัวอยู่แล้ว แล้วต่อไปเราใส่เกลือน้อยหนึ่ง สูตรนี้เราจะบ่ใส่น้ำปลาเนาะ เพราะว่าเราบ่อยากให้มันมีน้ำหลาย พอแล้ว อือฮึ แล้วเราก็บ่ใส่ซีอิ๊วเพราะว่าเราบ่อยากให้มันเปียกหลาย แล้วเราก็คนใส่กันเนาะ อันนี้แม่นเราเฮ็ดอันน่ะไส้กุ้งเนาะ น้ำมันหอยก็สามบ่วงคือเก่า อันนี้เราใส่เอาใส่บ่วงใหญ่มันก็เลยเบิ่งคือเป็นบ่วงเดียวเนาะ แต่มันเป็นสามบ่วงตักกิน แล้วเครื่องปรุงก็คือเก่า แป้งนัว เกลือ พริกไทย ใส่ลงไปหน่วยหนึ่ง แล้วเราก็คนๆให้มันเข้ากัน
แล้วเราก็เอาอันนะไข่แดงสองหน่วยเพื่อมาเฮ็ดติดมันบ่ให้มัน อั่น เวลาทอดบ่ให้มันแตก
อันนี้แม่นการห่อเนาะ อันวิธีห่อก็แล้วแต่เราสิชำนาญ สิห่อน้อยห่อใหญ่ก็แล้วแต่คนมัก อันนี้เราห่อน้อยเพราะว่าเราสิเฮ็ดเป็น appetizer
เอาไข่ใส่